วันนี้ม้าพามากินข้าวหมูแดงหมูกรอบสามร้าน หน้าตามันเหมือนกับข้าวหมูแดงจานแรกในชีวิตที่แม่พามากินนะนะ ความพิเศษของเขามันมีเครื่องในตัวตับเขาแล้วก็ตัวกระเพาะหมูเขานะรสชาติอร่อยค่ะ แต่ร้านเนี่ยมาว่ามันเป็นรสชาติของคนรุ่นใหม่กินมีความเข้มข้นในน้ำที่ราด อร่อยไม่อร่อยก็ดู วันนี้ม้าพามาที่ถนนเยาวราชนะร้านแรกที่พามากินวันนี้เป็นร้านข้าวหมูแดงที่เขาบอกว่าอยู่ทู่กับถนนเส้นนี้มาประมาณหกสิบปีแล้วเป็นร้านที่เวลาม้าเดินมาคนจะแน่นตลอดเวลาชื่อว่าร้านนายโอเจ้าเก่าเยาวราชร้านนี้เป็นข้าวหมูแดงที่ม้าว่าให้พลังงานที่แบบตอนเช้านี่ก่อนที่จะไปเดินเยาวราชนี่ดีมากทั้งหมูแดงทั้งหมูกรอบหรือว่าน้ำซอสเขาเนี่ยราดแบบไม่ยั้งมันจะได้ความชุ่มฉ่ำแล้วก็ในราคาที่หกสิบบาทเนี่ยเต็มจานเลยเมื่อกี้เห็นผู้หญิงนั่งเอาจานใบหนึ่งนะแล้วยังแบ่งกันสองคนได้เลยร้านนี้เรียกว่าเยอะมากเลยม้าบอกเลย โอ้ขอบคุณมากค่ะโอ้น่ากินจังเลยหน้าตามันเหมือนกับข้าวหมูแดงจานแรกในชีวิตที่แม่พามากินนะนะสีสันแล้วก็หน้าตามันจะเป็นสีแบบนี้ตอนสมัยเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็ชอบราดซอสไปหน่อยนึงเนี่ยราดซอสไปนิดหน่อยแล้วก็พริกหน่อยนึงทำตัดแก้เลี่ยนนะ มาว่าข้าวหมูแดงส่วนมากทุกร้านเนี่ยนะจะใช้ข้าวที่เป็นข้าวเขาเรียกข้าวเก่าอะเพราะข้าวที่นิ่มเนี่ยมันจะทำให้ เวลาซอสที่ราดแล้วยิ่งซอสที่เขาให้ชุ่มๆอย่างเงี้ยจะให้ข้าวเนี่ยมันเละเกินไปแล้วเวลาข้าวที่ดีมันจะเป็นข้าวที่เขาตักออกมาแล้วมันยังเป็นเม็ดที่ร่วนๆอยู่ ขอชิมก่อนนะ อืม อืม นี่รสชาติโบราณเลยนะถ้าใครยังอยากจะย้อนยุคแล้วก็ยังมีความเป็นรสชาติดั้งเดิมถ้าใครคิดว่าหวานมันไม่หวานเหมือนกับที่เรากินเพราะบางคนเนี่ย จะไม่ค่อยชอบข้าวหมูแดงที่แบบเวลาเรากินคำแรกเลยนะหวานมากร้านนี้จะไม่หวานรสชาติละมุนละมุนนิดหน่อยหมูแดงร้านเนี่ยเขาจะเนื้อเขาจะนุ่มนะม้าว่านุ่มกำลังพอดีสำหรับสำหรับม้านะเพราะอายุมากๆเพราะว่าบางร้านมันจะแห้งแล้วมันก็จะแข็งเกินไปแต่หมูแดงร้านเนี่ยเขาจะมีความนุ่มพอดีของเขา ตัวเด่นของเขาก็คือมาว่าทุกทุกวันนี้ตัวเด่นทุกคนก็จะชอบข้าวที่มันมีความเป็นเป็นหมูกรอบร้านนี้หมูกรอบเขาทำได้กรอบมากกรอบแบบโบราณอะกรอบแบบโบราณก็คือหนังของมันจะเค็มๆแล้วก็มีความกรอบรสชาติของข้าวหรืออะไรตัวเนี้ยเขาคงออกแบบมาแล้วนะว่าทั้งน้ำซอสเขาแล้วก็หมูกรอบหมูแดงของเขาเนี่ยเวลารวมกับน้ำซอสของเขาเนี่ยอยู่ในร้านเขามันก็จะมีความเฉพาะตัวของแต่ละร้านเวลาเรากินเนี่ยพอเวลาร้านนี้เขาออกแบบมาก็ทำให้ข้าวหมูแดงร้านเนี่ยตามแบบฉบับโบราณของเขาก็แล้วกันครั้งแรกที่ม้ากินว่าเอ๊ะร้านนี้เขาให้ซอสเยอะแล้วซอสเยอะมันจะไม่เค็มรู้ว่าทำไมเขาถึงให้ซอสเยอะรู้ไหมเพราะว่าในซอสเขาเนี่ยมันจะไม่เค็มมากและสามารถที่เวลากินเนี่ยเอามาเติมได้ตลอดเวลาเลยนะกินไปราดไปนี่ยังได้อยู่เลยเพราะว่าซอสไม่เค็มรู้ละ ถ้าบางคนมันทำเค็มมากเขาจะไม่ให้ซอสเลย อร่อย ตอนนี้มาอยู่ร้านข้าวหมูแดงในหุยร้านที่สองเขามาที่จะพามาวันนี้รสชาติความเข้มข้นความเก่าแก่ของเขาเนี่ยที่ทำมานานเนี่ยรสชาติจะเหมือนเดิมไหมตามไปดูกันว่าม้าจะจะพามาร้านนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเออชื่อว่าร้านในหุยนะ
ใช่
ในหุยเนี่ยก็คือคนที่เป็นเออจะพูดว่า
เจ้าของสูตร อากงก็เป็นเจ้าของสูตร
เป็นเจ้า เจ้าของสูตรร้านนี้แล้วเดิมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยนะมะ
จ้ะ ใช่มาจากซอยบำรุงรัฐ
มาจากซอยบำรุงจากเยาวราชแล้วก็ย้ายมาอยู่
เยาว เยาวราช ซอยม้าเก่งอ่ะ
อ๋อซอยอาหมาเก่งนะถ้าใครรู้จักอยู่เยาวราชอาหมาเก่ง น่าจะรู้จักนะแล้วก็เขาก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ความพิเศษของเขามาว่าที่มากินของเขาเนี่ยสูตรของเขาเนี่ยมันมีเครื่องในความเดิมเครื่องในนี่มันมาจากไหนร้านอื่นบางทีเขาจะไม่มีอย่างนี้
ไม่ก็มีตั้งแต่เดิมอากงเขาก็ทำมี
เพราะว่ากงเขาสูตรเขาเลยนะเครื่องในเนี่ยนี่นะโอ้โหตือโต้กัดตับ
เด็กสมัยใหม่นี่มาทุกคนสิบลายก็ไม่เอาเครื่องในไม่เอาเครื่องในทั้งสิบลาย
จริงเหรอฮะ หมูกรอบ คือ generation ของพวกคุณเนี่ยมันคือหมูกรอบแต่ generation ของม้าคือเครื่องในนะ อืม อืมแบบก็นุ่มไม่มีกลิ่นสาบร้านนี้นะพิเศษตรงนี้ผู้ใหญ่มาน่าจะชอบตัวตับเขาแล้วก็ตัวกระเพาะหมูเขานะรสชาติอร่อยค่ะเขาเรียกร้านนี้มันจะมีตัดความหวานลงนะแล้วก็แต่ว่ากลิ่นเครื่องเทศเขามีความกลิ่นเครื่องเทศมากกว่า
เครื่องยาจีน
เครื่องยาจีนใช่ไหมใส่เยอะไหมฮะ
ก็มันก็หลายตัว
ของเครื่องยาจีนใช่ไหมแล้วน้ำซอสนี่ใส่พวกไอ้เม็ดงาเม็ดอะไรไหม
งา
งาแล้วถั่ว
ไม่ใส่ตัวไม่ใส่
ไม่ใส่ถั่วใส่แต่งาอย่างเดียวเลย
ใช้งาล้วนๆไม่ใส่
น้ำมันงาใส่ไหม ไม่ใส่เลยเพราะว่าสูตรแต้จิ๋ว
น้ำมันงามันมีงาอยู่ในนี้แล้วไป้ใส่น้ำมันงาทำไมอ่ะ
โอ ขอโทษนะคะขอโทษค่ะรุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่ คารวะฮะคารวะ
มันเป็นงาแล้วไปใส่น้ำมันงาทำไมฮะ
ใช่ใช่ใช่ นี่นะนี่นะคนสูตรอาหารรู้จริงไข่นี่นะใช้ไข่อะไรอะสี
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดนะเนี่ยเนี่ยไข่เป็ดเนี่ยสังเกตไหมว่ามันจะมีความมันกว่า
ไข่เป็ด มันมันจะมันกว่า
ถ้าไข่ไก่เนี่ยมันจะนุ่มกว่าแต่ว่าเวลาไข่เป็ดเนี่ยเวลามองเนี่ยเห็นไหมข้างในเนื้อมันจะถ้าเป็นเป็นครีมครีมเป็นเออเหมือนกับเหมือนแบบเป็นครีมครีมเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่ จะจะแน่นจะเนียน อ่า แล้วแล้วต้นทุนก็แพงกว่านะ
อืม
ถ้าไข่ไก่ลูกนึงอย่างนี้มันแค่สามบาทสามบาทกว่าไข่เป็ดนี่ห้าบาทกว่า
อืม แล้วก็ หมูร้านนี้เขานุ่มเลยนะเนื้อก็นุ่มแล้วก็มีความหอมแบบสมุนไพรนะใส่สมุนไพรค่อนข้างใส่อะไรฮะ
ไม่ใส่ ไม่ใส่ไม่ใส่สมุนไพร
ใส่อะไรฮะหมูค่อยๆล้วงไป
หมูก็หมักหมักซีอิ๊ว
อ๋อหมักซีอิ๊ว
น้ำตาล
น้ำตาลแดงอะไรพวกนี้นะต้องแดงไหมน้ำตาลแดงนิดหน่อยไหมไม่นะออกมาสีครีมครีม
เกลือ เออ ที่นี่ใช้เตาถ่านไม่ได้ใช้แก๊ส
แล้วก็ข้าวก็ใช้อย่างใช้ข้าวพันธุ์ของเออเขาเรียกว่า
ข้าวร้อยข้าวเก่าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่นี่ไม่ได้เทน้ำข้าวนะคะข้าวหุงเตาถ่านแต่ไม่ได้เทน้ำข้าว
อุณหภูมิเหมือนไม่ได้เหมือนเขาทำสไตล์เหมือนญี่ปุ่นเลยนะแล้วก็
คือใส่น้ำเท่าไหร่ข้าวเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่หุงแล้วก็เอิดเต็มหม้อเนี่ย
หุงลงไป ต้องกะ อืม
บางคนไม่เข้าใจแต่ก็บอกไอ้หุงเตาถ่านทำไมทำอย่างนี้ได้ทำไมไม่เทน้ำข้าว
อืม อืม
ก็ไม่ได้เทอ่ะเนี่ยเด็กทุกคนจะสอนให้หุงหุงเป็นหมด
อืมอืม อืมตอนนี้มาก็กินหมูกรอบร้านนี้นะ อืม กินแล้วยังกรุบกรอบอยู่ในปากเลยเด็กวัยรุ่นน่าจะชอบนะหมูกรอบเขาจะไม่เค็มมากเลยนะบอกร้านนี้ไม่ค่อยเค็มมากเจ้าของร้านทุกอย่างก็ยังทำเอง
ร้านก็เปิดขายตอนเช้านะคะก็แปดโมงครึ่งค่ะปิดก็บ่ายสามบ่ายสามทีก็ late late หน่อยแล้วแต่ถ้ามีลูกค้าติดพันก็ late ไปหน่อยก็อย่างนี้
แล้วราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นที่แปดสิบบาทถ้าหากว่าท่านผู้ชมคนไหนก็ถ้ายังไม่เคยมาที่ร้านนี้ก็ลองมาชิมดูของเรานาครสนุกนี่คือเจ้าแท้ที่มาจากโรงหนัง
อ่า รับประกันของแท้โดยเจ๊เข่ง
มีที่นี่ที่เดียว
อ๋อโอเค ตอนนี้ม้าก็ออกมาจากถนนเยาวราชแล้วนะอยู่ในละแวกแถวคูบอนไม่ไกลจากบ้านม้าแล้วก็ตรงกันข้ามเป็นคูบอนสี่นะร้านหมูแดงหมูกรอบร้านที่สามที่ม้าพามากินชื่อว่าร้านศรีวัดเชิญชิมจะต่างกับถนนเยาวราชหรือว่ามีความอร่อยมีความนัวกันยังไงตามม้าไปดูเข้าไปดูข้างในเลย ที่จริงเขามีเมนูหลายเมนูนะแต่วันนี้มาเรามาเพื่อการกินข้าวหมูแดง หมูกรอบกุนเชียง ไข่หนึ่งจานจัดเต็มเลยวันนี้มื้อเย็นเลยนี่ค่ะ โอ้โห จานนี้ขายเท่าไหร่ฮะ เจ็ดสิบบาท I love you คูบอลเลย ที่จริงร้านนี้โปรดิวเซอร์ช่างกล้องของมานี่มากินประจำเลยชมนักชมหนาว่าอร่อยมา โอ้โหกินแล้วสดชื่นมากเลย เขายิ้มเลยนะเนี่ย บอกมาอร่อยแน่ๆเลย อืม กลัวความผิดเหรอพยักหน้า มาครับผมผ่านไหมครับ ได้เลยนะ หมูนุ่มอร่อย อืม ร้านนี้มาบอกได้เลยนะ รสชาตินี่มีความทั้งเข้มข้น มีความรสจัดจ้านอ่ะ ถ้าจะเอาเปรียบเสมือนว่ามันเหมือนกับที่เยาวราชเนี่ย เยาวราชก็มีความพื้นฐานเบสิกของอาหารเอ่อข้าวหมูแดง แต่ร้านเนี่ยมาว่ามันเป็นรสชาติของคนรุ่นใหม่กินอ่ะ มีความเข้มข้นในน้ำที่ราด ซึ่งเขาราดมาเยอะมากเลยเห็นไหม น่าจะวัยรุ่นน่าจะชอบนะร้านเนี่ย เค็มๆนัวๆ หืมก็จะกินได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นหนังเขาเรียกว่า Happy Ending คำใหญ่เลยนะ อร่อยไม่อร่อยก็ดูนี่ หนังตัวบนเนี่ยกรอบ ตัวนี้นุ่มตลอด ลื่นคอลื่นปาก ฟรีชีพเลยนะ อืม ขอพริกหน่อยนะ พริกเผ็ดเผ็ดชาดีจังเลย มาว่าเวลาคนทำอาหารนะพอทำนานๆแล้วนะเขาจะดีไซน์อาหารในจานของเขาเนี่ยให้ลงตัวแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยให้เข้ากับอาหารของเขาร้านเนี่ยในตัวน้ำซอสที่เขาราดเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากเลยนะแล้วเวลาพริกเนี่ยเอามาจืดๆมันก็ไม่ใช่พริกร้านนี่มันจะมีความเป็นเผ็ด แล้วก็มีความเปรี้ยวเวลาดองมากินกับพวกเนี้ย รสชาติมันก็มาจะคิดถึงอะไรมาเวลาเราทำต้มยำกุ้งในจานหนึ่งมันต้องมีความรสชาติจัดจ้านในตัวของมันร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบศรีวัดเชิญชิมนี่เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหนึ่งทุ่มราคาอาหารของเขาเริ่มต้นที่หกสิบบาทร้านนี้เป็นร้านที่มาว่าคุ้มค่าในการกินที่อยู่ในถนนคูบอนไม่ว่าจะรสชาติของอาหารปริมาณที่เขาให้นี่คุ้มค่าจริงๆเลยใครอยู่แถวนี้รามอินทราเหมือนกับมาสั่งไลน์แมนสั่งอะไรกินมาว่าก็สะดวกแล้วก็เป็นอาหารที่อยู่ในหนึ่งจานคุ้มค่ากับการกินแล้วก็ในการที่เราจะจ่ายเงิน อร่อย วันนี้ม้าก็กินร้านหมูแดงหมูกรอบเนี่ยนะทุกร้านสามร้านให้ที่บ้านชมอยู่ที่บ้านนะจะได้จินตนาการถูกนะว่าเอ๊ะเราอยู่ในสามร้านนี่เราควรอยู่ในในประเภทไหนจริงๆอ่ะข้าวหมูแดงหมูกรอบเนี่ยพื้นฐานก็คือคือหมูที่วันนี้ม้ากินหมูเนี่ยนะสามร้านนี่ก็ไม่ได้ต่างกันมากเลยนะเพราะว่าหมูเขามีความเหมือนกับว่าเป็นมาตรฐานร้านแรกเนี่ยมันเหมือนกับร้านเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านแรกของมาเนี่ยไม่ว่าทั้งสีสันไม่ว่าทั้งซอสที่เขาให้มาราดมีความเป็นรสชาติของวัยเด็กก็ได้หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่กินรสชาติก็ไม่จัดจ้านพอเป็นร้านที่สองเนี่ยมาให้ความเข้มข้นขึ้นมาอีกระดับเหมือนกับผู้ใหญ่เพราะว่าโดดเด่นของร้านของที่สองที่มากินเนี่ยมันมีความเป็นผู้ใหญ่คือเขามีเครื่องในเขามีเครื่องในมันมันทำให้เหมือนกับร้านที่เก่าแก่ด้วยโดยสีสันของมันด้วยสีมันจะเข้มๆไม่ใช่เหมือนร้านแรกร้านที่สามวันนี้มาก็จะใกล้กับบ้านนะแล้วมีความคุ้มค่ามากร้านที่สามร้านเนี่ยมาว่าในจานหนึ่งของอาหารเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะที่จะทำอาหารแล้วก็ราคานี้ข้าวนี่เต็มจานแล้วก็น้ำซอสที่เข้ามาเข้ากับคนยุคนี้เลยเวลามากินร้านอาหารร้านเนี่ยมาว่ารสชาติน่าจะถูกใจวัยรุ่นแล้วก็ความเป็นหมูก็อร่อยอีกทั้งหมูแดงของเขาวันนี้มาก็ว่าอร่อยไม่แพ้เพราะว่าเขาบอกเขาเป็น homemade style นะแต่หมูกรอบร้านเนี่ยมาจะบอกได้เลยนี่กรอบแล้วก็ข้างในนุ่มตอนนี้มาอยู่คูบอนก็ต้องบอกว่าคูบอน I love you จริงๆหวานเจี๊ยบอร่อย